สวัสดีค่ะ
อืม
เรื่องเกิดจากวันที่ฝนตกตอนเช้าได้มีหนอนคันอยู่ตรงนี้ด้วย
ไหนอ่ะ ไม่ใช่ นี่เราจะให้นัชชาพูดว่าเรามาทำอะไรที่ดาดฟ้านี้
มา
ถ่ายคลิป
ใช่ค่ะที่แต่งงานพี่นุช
แล้ว เรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรคะเนี่ย
แต่งงาน
พี่นุชแต่งงานเหรอ
ใช่ค่ะเราเคยถ่ายไปแล้วเป็นที่ฟู
อ๋อ นี่เราจะฉากแต่งงานที่สวนอยู่ตรงนี้นะคะ
เป็นที่เดิมของที่ถ่ายอันนั้นเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
และนี่คือน้ำค่ะ
น้ำ
ถ้าจะให้เปียกต้องทำยังไง
ถ้าจะให้เปลี่ยนต้องเอาน้ำออกแล้วก็ขัดตะไคร่ออกค่ะ
<laughs> ไม่ใช่เขาบอก ได้ยินว่าเปลี่ยน เขาได้ยินว่าเปลี่ยน
ถ้าอยากจะทำให้ตัวเปียกต้องทำยังไง
ต้องกระโดดลงไปในน้ำค่ะ
ไหนสาธิต
ตอนนี้ก็ชมวิวอยู่นะคะ
นี่สวัสดีค่ะวันนี้จะมารำให้ดู
อ้าว เอา ลำอะไรคะ
รำไทยค่ะ
ลำไทยเขาทำขาอย่างนี้เหรอคะ
อะไรคะ
เออเปลี่ยนเป็นลำปูปลาร้าได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
<laughs>
เราได้แค่รำแบบ
ดูดิ เขาบอกว่าให้จะลำบนศาลา อ่ะ ถอยมา อ่ะ ลำ ร้องด้วยสิ ร้อง
ปะกงก็ล้างสิคะ
เอ้ย ร้องไม่เป็นเพลงอะไรสุนทรภู่เลยอ่ะ แล้วก็ลำไปด้วย ร้องเปล่า <laughs>
โอ้ยพาวิน
ฟ้าสวยไหมนะจ๊ะ
สวยค่ะ
นี่กำลังออกดอกเลยเห็นไหม
นี่ มีต้นอันนี้มาใหม่นะ คือต้น
ทำไมลูกอูไม่ปลูกดอกเข็มบ้าง
ช่อม่วงพวงคราม ไหนไหนขอดูดอก
อ๋อเข็มนะเดี๋ยวมันเราไม่ค่อยได้เย็บผ้าไงเราก็เลยไม่ปลูกดอกเข็ม
นี่ ออกดอกด้วย
สวยเดี๋ยวพาไปดูข้างบนยิ่งสวยกว่าเดิม
จริงเหรอ นี่อันนี้ยีด อุ้ย อันนี้ดอกเหลือง
ดอกเหลือง
เอ๊ะปกติมันไม่สีนี้ป่ะป๊าป๊า
ภาษาอังกฤษเรียกว่า yellow ภาษาไทยอ่านว่าหอรอเอืองอเหลือง
โอ
อ๋อสีเหลืองภาษาอังกฤษว่า
เค เอาเมื่อกี้เพิ่งพูดไง
Yellow
มีด
ข้าวดอก
อีโต้ <laughs> คนดอกอะไรเนาะ
โคโคด็อก โคโคด็อกอะไรเนี่ย
เขาคนดอกคืออะไร
อุ้ยดอกไม้บานสวยจังเลย
มันคือหมาร้อน มันคือหมาร้อน
โคโคด็อก เอาจะพาไปชมวิวหรือเปล่า เร็วๆเข้าจะปิด
ค่ะ
ข้างบนมีอะไร
คลิปแล้ว นี่วันนี้นี่ นักแสดงเราใส่ชุดเจ้าสาวด้วยค่ะ
ที่เคย ไว้ตอน5 ขวบนะคะตอนนี้เขาเลยแล้วค่ะ
เขาเลื้อย เลื้อย ลูกเลื้อย
นี่นะคะ
ไป
วิวก็จะสวยมากเลยค่ะขึ้นมามีบ้าน3
เหรอคะ
สีด้วยนะคะ
บ้านสามสีคืออะไรลูก
บักกวงซูมได้ไหมกล้อง
ไหน
สีอันนั้นไงคุณซูมได้ไหม
ไกลๆนู้นน่ะเหรอ ซูมไม่ได้อ่ะ เราใช้GoPro GoPro มันซูมไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรพามาดูอาทิตย์นี่สวย
อ๋อ พระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว เราต้องรีบถ่ายคลิปก่อนพระอาทิตย์ตกใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเค
หนูเคยมานอนดูก้อนเม กับบ๊อบบอมด้วยนะ
แล้วไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนให้นะทางช้างเผือกนี่
ไหนทางช้างเผือกเมฆมั้งไม่ใช่ทางช้างเผือกอะไรของนะจ๊ะเนี่ย
ดวงเขาสามารถปรากฏตัวให้เราดูได
ทาง้ช้างเผือกมาตอนกลางคืนค่ะอันนี้มันเป็นเมฆมันเป็นเมฆ
ทางช้างเผือกมาตอนกลางคืนคือ
ใช่มันเป็นดวงดาวไง อ่ะนี่ก็อยู่ข้างบน
และตัว
ชมวิว
ค่ะ ที่สำคัญสามารถมาออกกำลังกายได้ด้วยนะคะเดี๋ยวดูท่าโพสค่ะ
อ่ะ ยังไงคะ อ่ะฝากช่องประชาชื่นสตูดิโอให้ท่านผู้ชมไปกดติดตามด้วย
ฝากช่องประชาชื่นสตูดิโอให้ทุกคนตามด้วยนะคะ
ทาง Facebook ด้วยนะคะ YouTube ด้วยนะคะ
ทางเฟ ซบุ๊กด้วยนะคะ YouTube ด้วยนะคะ
มายืนรอดูอะไรคะเนี่ย
ดูนะคะ
ลงน้ำเหรอเขาจะผักเตรียมผักเหรอใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
นู่น
ครับโอเค
เหมือนเด็กเลยอ่ะ
อ่ะ
อะไรนะ
เหมือนเด็กงอแง
มันยังงองแงเลย
<laughs> ใครเป็นเด็กคะ
พี่ปิ่นเหรอ
ใช่
ติดลมแล้ว
พี่ตาพี่ขอถ่ายรูปปกสองคนคู่กันหน่อยดิเป็นแบบพระเอกบางทีมันครับแล้วมันไม่ได้สวยๆเจ้าบ่าวเจ้าสาว
อ่ะนะจ๊ะ วันนี้ก็ปิดกองแล้วสิ เย
ใช่แล้วก็เขากินข้าวแล้วเขาก็กลับบ้าน
้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่อานบ๊ายบาย
บ๊ายบายนี่ด้วยบ๊ายบายกล้องด้วย
อ่ะขึ้นได้เลยลูกขึ้นได้เลยไม่
บ๊ายบาย